วันนี้ขายดีค่ะหมดเร็ว
โอ้โห ดีใจด้วยนะครับ
ค่ะ
<laughs> เออแล้ว
ลองแวะมาอุดหนุนนะคะพี่อร่อย
นี่ร้านอยู่ตรง Food Villa นะครับทุกคน
ช่องอะไรคะ
ขายเล่นหรือ
อะไรนะครับ
ช่องอะไรคะ
เปล่า
ช่องสู้แล้วรวย ฟูๆเลย
ใช่ค่ะ
ปลาหมึกสดมาก
สดค่ะทุกอย่างต้องสดค่ะพี่
ดูจากสีแล้ว <laughs>
ใช่ค่ะ ปลาหมึกตัวใหญ่ๆค่ะปูอัดกุ้งหอยค่ะ เด้งๆเลย
หน้าอะไรขายดีครับ
ส่วนมากลูกค้าจะทานแบบ
เป็นหน้ารวมค่ะ
หน้า
ใช่ค่ะจะเป็นรวม
รวมอย่างนี้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ หน้ารวมจะขายดี เพราะว่าได้กินหลายๆอย่างจ้ะพี่
ครับผม
แต่อันนี้ก็เด็กทานได้ด้วย
อ๋อเด็กทานได้รสชาติ
ใช่ค่ะ
ก็จะไม่เผ็ด
ใช่ค่ะรสชาติของเขาจะไม่เผ็ดค่ะพี่ เพราะว่าน้ำจิ้มของเราเราแยกไว้ให้
น้ำจิ้ม
สั่งได้นะคะ
น้ำจิ้มมีสูตรอะไรบ้างครับ
มีสูตรพิเศษทางร้านค่ะ
อ๋อพิเศษทางร้าน หน้าปลาหมึกน่ากินมาก
ทานใหญ่ๆเลย
ขอถ่ายข้างๆดีกว่า สีสัน อันนี้เรามีแฟรนไชส์ไหมครับ หรือว่า
อ๋อ ยังไม่มีค่ะ
มีที่เดียว
มีที่เดียวค่ะ
อ๋อมีที่เดียว อันนี้คิดค้นสูตรเองหรือเปล่าครับโอ้
ค่ะ
ผมยัง ไม่เคยเห็นที่ไหนขายอย่างนี้ไง แปลก
แปลกดีใช่ไหม
ใช่ แล้วรสชาติน่าจะอร่อยด้วย
ใช่ค่ะพี่
<laughs> คือเชิงสีแล้ว
ถ้าทานร้อนๆอร่อย
ขาย ก็คือแปดสิบบาทเนี่ยคุณจะได้ครึ่งครึ่งหนึ่งสิบสองชิ้น
ใช่ค่ะ สิบสองชิ้นค่ะ
อ่า นี้เราสั่งไปสองกล่องนะครับ คือหนึ่งหนึ่ง
สองกล่องเบาๆค่ะ
สองกล่องพอป่ะ จริงๆผมกินสองคำอิ่มแล้วมั้งเนี่ย แต่ไม่เป็นไรอุดหนุนแม่ค้าไป
โอ้ยขอบคุณมากค่ะ
ครับ ช่วงลูกค้าเยอะนี่จะเป็นช่วงประมาณกี่โมงแล้วครับ
เอ่อก็ประมาณหกโมงค่ะพี่
อ๋อหกโมง
หกโมงใช่
แล้วช่วงนี้ก็เริ่มวายแล้ว
ใช่ค่ะ หกโมงประมาณนี้ถึงทุ่มหนึ่งทุ่มครึ่งค่ะพี่
ครับ
ค่ะ ลูกค้าเรามาปกติเอ่อประมาณ เนี่ยใกล้จะหมดแล้วนะพี่ก็จะหมดแล้ว <laughs> ต้มอีกครั้งหนึ่งก็จะหมดแล้วค่ะ
เหลือไข่กี่ฟองแล้ว
เออ เหลือไข่ดีฟอง
ใช่ค่ะ
ใช้ไข่ไก่หรือไข่เป็ดครับ
อันนี้เราใช้ไข่ไก่ค่ะพี่
ไข่ไก่น่ากินมากทุกคน ดูสีปลาหมึกและปูอัด
ต้องแนะนำให้มาทานนะคะ
นี่แม่ค้าแนะนำให้มาทานนะครับ ถ้ามาจากช่องเราก็บอกแม่ค้าได้นะครับแม่ค้าจะดีใจมาก
ใช่ค่ะบอกแม่ค้าได้
<chuckles>
ทำไมเยอะมีราคาพิเศษให้ค่ะ
อ๋อนี่ถ้ามาเยอะมีราคาพิเศษนะครับแม่ค้า
ได้ค่ะ
แม่ค้าให้ราคาพิเศษนะครับทุกคน
ฮัลโหล แม่ประจำ ทำไมวะ
เนี่ยทานร้อนๆอร่อยค่ะพี่
อื
ขายของ
ม หอมมากกลิ่นหอมมาก
แม่ขายของ แม่ขายของ
ก็แนะนำแนะนำแบบเอาขึ้นแล้วก็แบบนั่งทานอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ ฮะ
น่ากินมาก
ใช่
ฮะ
หน้าตาเขาก็แบบน่ากินจริงพี่เห็นไหม
ไปเอกสารรถไง
ยอด
แบบหอยแบบตัวใหญ่ๆเลยอะค่ะ
เอกสารรถอะมันต้องใช้บัตรประชาชน
หอยตัวใหญ่มากปลาหมึกก็ตัวใหญ่ คุ้มนะแปดสิบบาท
คำใหญ่ๆไปเลย
ไม่เอาไปยื่นก่อนมันต้องไปยื่นก่อน
ในหนึ่งหนึ่งกล่องเนี่ย ซีฟู้ดทั้งนั้นเลย
ต้องยื่นก่อน
ใช่ค่ะอันทะเลทั้งนั้นเลยค่ะพี่
ทะเลทั้งนั้นเลย
อย่างดีค่ะ
ต้องยื่นก่อน ต้องยื่นยื่นแล้วก็จอง จองแล้วก็จองห้าพัน
แม่ค้าชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อน้องน้ำค่ะ
แล้วเขาก็โอนตังเข้าบัญชีลูกห้าพัน
น้องน้ำนะครับมาติดมาสอบถามหาคุณน้ำได้นะครับ
<laughs> ได้พี่
มาที่ร้านครกเอ่อ
น้องน้ำทะเลครกจ้า
น้องน้ำทะเลครกนะครับทุกคน
ใช่ค่ะ ครับผม
โอเคเดี๋ยวเราไปลองชิมกันนะครับผม
อันนี้ได้กลับบ้านคะ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะไปมาอุดหนุนใหม่
ครับขอบคุณครับ เดี๋ยวเราจะมาลองรสชาติทะเลครกกันนะครับทุกคน มาเริ่มกันที่หน้าหอยกัน นี่หน้าหอยก็จะเยิ้มๆแบบนี้กลิ่นหอมมากนี่เปิดกล่องออกมากลิ่นเตะเลยแล้วก็เดี๋ยวลองชิมทีละหน้ากันนะทุกคน ก็เขาจะมีหน้าปูอัดหน้าปลาหมึกหน้าหอยแล้วก็หน้ากุ้งนะทุกคนอ่ะมาลองที่เอาปลาหมึกก่อนละกันนี่ปลาหมึกปลาหมึก ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ กินน้ำจิ้มเขาเลย อืม อืมอารมณ์เหมือน หอยทอด หอยทอดแล้วกรอบๆกรุบแล้วก็แป้งเขาจะกรอบมากแล้วก็มันไข่ไข่ก็จะเค็มๆมันๆ ปลาหมึกมีความเด้งมีความสด เขาบอกว่าใช้ของใหม่ตลอดทุกวันไม่ใช้ของค้างคืน หน้าปลาหมึกอร่อย ลองหน้าปูอัด อืม ปูอัดไม่แป้งเป็นปูอัดที่ มีเนื้อของผสมของปลาหอมปลามาก แป้งมีความกรอบแล้วก็ไข่เหมือนเดิมก็คือไข่ไก่อย่างดีแน่ๆเพราะว่าเราเอ่อมันมีความมันของไข่มีกลิ่นของไข่มีกลิ่นไข่อะทุกคนเหมือนไข่เจียวอะเหมือนเรากินหอยทอดอะ อร่อยอร่อย ลองหน้าหอยหน้าหอย หน้าหอยนะครับ จิ้มน้ำจิ้มบ้าง อืม หอยก็หอยสด เข้ากันได้กับแป้งกับไข่ของเขาดีได้อย่างดี น้ำจิ้มเขาก็จะมีความเปรี้ยวนำหวานปลายลิ้น แล้วก็มีความเผ็ดอ่อนๆมันเผ็ดไม่เยอะเด็กกินได้ เด็กน่าจะชอบเพราะว่ามันหวานนำ อร่อยอร่อย ไม่ธรรมดากล่องนี้แปดสิบบาท ได้ประมาณสิบสองชิ้น ถ้าคุณสั่งหนึ่ง หนึ่งเขาเรียกอะไรหนึ่งเตาก็คือ ร้อยหกสิบบาท คุณจะได้ยี่สิบสี่ชิ้นได้สองกล่องแบบนี้ แต่ว่า <coughs> ถ้าบอกว่ามาจากรายการเราคุณจะได้ส่วนลดพิเศษ ตามหาแม่ค้าชื่อน้ำ แน่นอนได้ส่วนลดพิเศษแน่นอน หน้ากุ้งหน้ากุ้งเรามาดูหน้ากุ้งกันบ้าง กุ้งเขาก็จะเป็นกุ้งตัวประมาณนี้นะครับ ไซส์ประมาณนี้ ก็อ่าเราลองกินดูนะครับ กุ้งก็กุ้งสด ก็มีกลิ่นกุ้งออกมาตัดเลี่ยนได้ดีกับน้ำพริกกับน้ำจิ้มเขา เพราะว่ากุ้งมันจะมีความเค็มของเขาอยู่แล้ว texture กุ้ง แล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้มกับน้ำจิ้มอร่อย เมนูนี้ไม่ธรรมดามาลองได้ที่เอ่อ Food villa นะครับ ที่ราชพฤกษ์ ชื่อร้านว่าทะเลครก มาลองได้ วันนี้ก็ สู้รวยขอตัวลาก่อนอ๋อบอกอย่าลืม ก็คือร้านเขาเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะคนต่อคิวเยอะมาก แต่เรามาคือตอนเขาตลาดวายแล้วนะ เรามาประมาณเกือบสามทุ่ม ก็คือไม่ค่อยมีลูกค้าเนี่ยเนี่ยเป็นโค้งสุดท้ายของเขาละ แต่จริงเนี่ยต้องต่อคิวนะทุกคนก็ถ้าใครจะมาก็เออร้านเขาว่าเปิดถึงสามทุ่มตั้งแต่สิบเอ็ดโมงถึงสามทุ่มนะ ทุกคนก็มาได้มาลองใช้มาลองชิมได้นะครับทุกคนวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนกับรายการสู้แล้วรวย Fight for Rich นะครับ สวัสดีครับ
คือเราก็จะซื้อของมาฝากกับพี่ยามที่หมู่บ้านเรา เพราะว่า เราเนี่ยเราต้องแบ่งปันถึงแม้เราจะมีมากมีน้อยแต่ถ้าเรารู้จักแบ่งปัน สังคมมันก็จะดีขึ้น ทุกอย่างมันจะดีรอบอยู่ที่ว่า ตัวเราอะเริ่มต้นจากตัวเราดีกว่าเออความดีเริ่มต้นจากตัวเรา แล้วทุกอย่างรอบๆตัวเรามันก็จะดีตามขึ้นไปเอง นะครับ อันนี้คือคอนเซปต์รายการของเรา เดี๋ยวเราจะถึงป้อมยามละก็เราก็จะ มอบ ครกทะเลครกอันนี้ให้พี่ยามของเรานั่นเองนะครับ พี่ครับทานข้าวยังครับพี่ อ่าพี่ ครับผมครับ อืมเรียบร้อยนะคะขออนุญาตเข้าบ้านนะครับบ๊ายบาย